สำหรับวันนี้เราทำเมี่ยงปลาทับทิมเผาครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทานและก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็ Aqua Shop ครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับ สำหรับวันนี้เรามาทำอาหารทานเล่นทานกันเบาๆนะครับกับปลาทับทิมสักเมนูหนึ่งสักครู่เดียวครับ สำหรับเมนูทานเล่นวันนี้นะครับเราปลาทับทิมปลาเศรษฐกิจของไทยครับที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำแล้วก็ยังมีคุณค่าทางอาหารไม่แพ้กับปลาทะเลหลายๆชนิดเลยทีเดียวนะครับ เราปลาทับทิมมาทำเป็นอาหารลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพกันสำหรับวันนี้เราทำเมี่ยงปลาทับทิมเผาครับ เรามาเริ่มดูองค์ประกอบต่างๆของการทำเมี่ยงปลาทับทิมเผากันเลยนะครับเริ่มกันที่ตัวน้ำจิ้มก่อนครับเพราะว่าตัวน้ำจิ้มนี้ค่อนข้างจะมีองค์ประกอบเยอะเลยทีเดียวนะครับเริ่มกันที่ตัวพริกครับก็พริกจินดานะครับพริกแดงจินดาก็มีทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวด้วยนะครับก็แล้วแต่ความชอบครับว่าจะเอาชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตอนนี้ผมใส่ประมาณสักเกือบเกือบสิบเม็ดนะครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเกลือเกลืออีกประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับหรือประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้นะครับถ้าหากว่ากลัวว่ามันจะเค็มเกินไปนะครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับอีกประมาณสักเจ็ดกีบแปดกีบนะครับกระเทียมอีกสักประมาณ ห้าหก กลีบนะครับแล้วก็น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวนี้ผมใช้ประมาณสักสามลูกนะครับตอนนี้ลูกใหญ่นิดนึงน้ำเยอะหน่อยแล้วก็รากผักชีนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับขนาดว่าเล็กหรือใหญ่แค่ไหนนะครับถ้ารากใหญ่ก็ใช้น้อยหน่อยได้ผมใช้สักสองรากก็น่าจะพอนะครับและยังมีกระเทียมโทนครับแล้วก็น้ำปลาอีกประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ถั่วลิสงครับซึ่งถั่วลิสงนี้เราจะมาโรยหน้าน้ำจิ้มในช่วงสุดท้ายนะครับหลังจากที่ปั่นทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อน้ำจิ้มครบแล้วเรามาดูในส่วนของปลากันครับ สำหรับปลานะครับก็ปลาทับทิมหนึ่งตัวครับจัดการขอดเกล็ดและก็เอาไส้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทั้งนอกและในนะครับเรามาดูส่วนประกอบที่เหลือครับ ในการทำปลาเผานะครับเราก็จะใช้ตะไคร้แล้วก็ใบเตยครับยัดไว้ในท้องของปลาเพื่อช่วยลดกลิ่นคาวของตัวปลานะครับและหลังจากนั้นก็จะเอาเกลือแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ผสมกันแล้วก็พอกไว้ตัวปลาด้านนอกนะครับก่อนที่จะไปเผาเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเตรียมปลาเพื่อจะเผากันเลยครับ เรามาเตรียมตะไคร้ก่อนเลยนะครับจากการตัดตะไคร้ครับให้เป็นขนาดพอเหมาะที่จะเข้ากับท้องปลาให้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทุบสักนิดหน่อยครับ แล้วก็พันด้วยใบเตยครับผม หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปในท้องปลาครับ แล้วก็ผสมเกลือกับแป้งอเนกประสงค์ด้วยกันเลยครับ แล้วก็พอกตัวปลาได้เลยครับ เมื่อเราเกลือพอกตัวปลาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมเอาเข้าเตาได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเราไม่ได้มีเตาถ่านเพราะฉะนั้นเราก็จะเผาปลาด้วยเตาอบของเราแทนนะครับจะใช้ไฟประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับและเปิดไฟเฉพาะด้านบนเพื่อให้เผาไปทีละข้างนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยครับ แล้วเผาปลาในเตาอบนะครับข้างละประมาณสี่สิบนาทีสองข้างก็แปดสิบนาทีพอดีนะครับซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟความร้อนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นเองก็ค่อยๆเผาไปเรื่อยๆนะครับถึงเวลาเราก็ได้ปลาที่สุกมาครับ เมื่อเราได้ปลาเผาที่สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราพักปลาไว้ก่อนแล้วเรามาทำน้ำจิ้มกันต่อครับ สำหรับการทำน้ำจิ้มนะครับแล้วก็เอาทุกอย่างที่เราเตรียมไว้แล้วตั้งแต่ต้นใส่ในหม้อปั่นครับเพื่อที่จะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันกลายเป็นน้ำจิ้มรสชาติแซ่บๆนะครับ เมื่อเราปั่นน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วนะครับก็จัดใส่ถ้วยครับ หลังจากนั้นก็มีถั่วนะครับเราสามารถโรยถั่วได้อีกสักเล็กน้อยเพื่อความสวยงามครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ครับเมี่ยงปลาทับทิมเผาครับเมนูอาหารทานเล่นที่มีประโยชน์ได้คุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ยังสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับก็ลองทำกันดูนะครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการกันได้นะครับและก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่และก็ Aqua Shop ครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำนะครับและพบกับลุงน้ำทำครัวได้ใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ